ใครมีอะไรก็ถามมานะครับ แล้วก็จะตอบทางบ้านไปด้วยนะครับนี่คนนี้ก็น่าจะเป็นนักจัดสวนนะครับแกถามผมมาว่ารับจัดสวนต้องรับจัดสวนเนี่ยต้องลงทุนเยอะไหมครับนะครับคือการรับจัดสวนการจัดสวนนะครับมันจะมีหลายสเกลหลายขนาดนะครับอยู่ที่ว่า เราจะรับจัดสวนแบบไหนนะครับถ้าหากเรารับจัดสวนเรากำลังเริ่มต้นทำอาชีพจัดสวนนะครับเราก็ค่อยๆรับงานเล็กๆไปก่อนงานเล็กๆในนี้หมายความว่า1เป็นงานปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ปูหญ้าวางแผ่นทางเดินอะไรง่ายๆพวกนี้ซึ่งถ้าเรารับจัดสวน ในลักษณะนี้มันจะใช้ทุนไม่เยอะนะครับเพราะว่าเวลาเราจัดสวนนะครับในการทำงานการจัดสวนอย่างน้อยก่อนที่เราจะเริ่มงานมันก็จะตกลงกับ ลูกค้าของเรานะครับว่ามีการเบิกจ่ายกันกี่งวดนะครับก็ถ้าเราจะสตาร์ทงานเราก็จะมีการเบิกเงินก่อนแล้วแต่เราจะตกลงกันว่าเบิกก่อนเริ่มงาน 30% หรือ 40% แล้วแต่งานไปได้กี่เปอร์เซ็นต์งวดที่2เบิกเท่าไหร่งวดที่3หลังจากงานเสร็จแล้วเบิกกี่บาทนะครับซึ่งเราสามารถที่จะไม่ต้องใช้ทุนตัวเองเยอะนะครับเราก็สามารถที่จะนำเงินของลูกค้านั้นนะครับมาจัดสวนให้เขาแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมีความน่าเชื่อถือพอไหมและมีการ present นะครับตัวเองให้เขาเชื่อถือคุณมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนะครับคนหรือชาวบ้านทั่วไปเขาก็กลัวนะครับเพราะว่าเราจะเห็นนะครับว่าตามโลกออนไลน์มักจะมีคนมาโพสต์กันว่าเบิกเงินแล้วหายไปเลยเบิกเงินแล้วเงียบไปเลยแม้กระทั่งช่างรับเหมาก่อสร้างบ้านช่างรับเหมาทุกๆอย่างก็คือมันจะมีปัญหาพวกนี้แหละเข้ามาซึ่งบางคนถ้าเขาเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนเขาก็มักจะระแวงนะครับก็จะทำให้คุณลำบากหน่อยในการที่จะอธิบายและบรรยายในการเรื่องของเบิกเงินกับเขานะครับแต่นะครับผมก็สรุปให้คร่าวๆว่าถ้าคุณเริ่มจากงานเล็กๆมันก็ใช้ทุนไม่เยอะนะครับมันก็จะเป็นไปตามระดับฝีมือของคุณนะครับแต่พอคุณทำงานขนาดใหญ่ขึ้นมันจำเป็นอยู่แล้วที่คุณจะต้องมีทุนเพิ่มขึ้นเนื่องจากคุณก็ต้องจ้างแรงงานที่เยอะขึ้นเครื่องมือเครื่องจักรบางอย่างคุณจะต้องจ้างเขาด้วยแล้วคุณก็ต้องมีของคุณด้วยเพราะว่าการทำงานนะครับถ้าคุณเป็นนักจัดสวนถ้าคุณจะรับเหมางานนะครับคุณจ้างเขาทุกอย่างนะครับมันไม่ง่ายเหมือนที่โค้ชเขาสอนคุณนะโค้ชในการทำธุรกิจจะบอกคุณว่าไงคือใช้วิธีจ้างใช่ไหมครับงานตรงนี้ให้คนนี้ทำจ้างคนนี้คนนี้มาทำผมจะบอกให้นะในโลกของความเป็นจริงนะคุณทำยากมากผมยกตัวอย่างสมมติคุณรับเหมางานมา1งานช่างฝ้า1ชุดอันนี้ผมยกตัวอย่างนะโครงสร้าง1ชุดช่างนี้1ชุดคุณเชื่อไหมว่ามันจะมาตามตารางงานของคุณเป๊ะเป๊ะเป๊ะสมมติคุณจะทำโครงสร้างคุณนัดเข้ามาแล้วปรากฏว่าโทรไปอยู่ไหนอ๋อวันนี้มาไม่ได้ครับติดงานต้องไปขึ้นบ้านใหม่บ้างหรือไปงานบุญบ้างหรือเมาเหล้ามาทำงานไม่ได้บ้างหรือนู่นนี่นั่นหลายอย่างที่คุณจะต้อง control นะครับอย่างน้อยๆนะครับถ้าหากคุณเป็นผู้รับเหมาคุณจะต้องมีลูกน้องเป็นของตัวเองบ้างนะครับเพราะว่านะครับเวลาคุณทำงานงานมันเกิดความเสียหายอะไรขึ้นมาคุณจะต้องมีเวลาที่จะต้องไปดูแลให้เขาและต้องมีชุดที่จะต้องไปซ่อมแซมไปดูแล ไป take care ให้เขานะครับไม่ใช่ว่าเกิดปัญหางานมาทีคุณไม่มีคนอยู่ในมือคุณเลยคุณจะต้องโทรตามช่างจากนู่นเพื่อที่จะมาทำให้คุณและเขาก็ไม่ใช่ลูกน้องคุณโดยตรงเขาเป็นมือปืนรับจ้างเขาก็รับจ้างไปเรื่อยๆมีใครจ้างชุดเขาเป็นช่างชุดที่สมมติคุณเขางานปูนคุณทำน้ำตกคุณจ้างเขามาทำงานปูนใช่ไหมครับเขาไม่ได้จ้างเขาไม่ได้ทำให้คุณคนเดียวคุณจ้างเขาเสร็จคุณไม่มีงานคนอื่นจ้างเขาต่อเขาก็ไปอีกต่อพอดีงานตรงนี้มีปัญหาคุณโทรเรียกเขามาเขาก็ไม่ได้จะมาง่ายๆเพราะว่าเขาติดงานลูกค้าเขาอยู่เขาก็มาไม่ได้เขาก็ไปเรื่อยๆเขาเป็นมือปืนรับจ้างเขาไม่ได้เป็นลูกน้องประจำคุณใช่ไหมครับคุณก็จะลำบากหน่อยนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากคุณจะเริ่มอาชีพจัดสวนนะครับอย่างน้อยๆนะครับคุณก็ต้องมีคนคู่กายคุณสักคน2คนนะครับอย่างน้อยนะครับแล้วก็ทุนที่คุณจะต้องใช้ผมแนะนำถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่ๆคุณก็ต้องเริ่มจากงานเล็กๆและงานเล็กๆมันก็ไม่ต้องใช้ทุนเยอะใช่ไหมครับมันก็ไม่แพงมาก มันก็ไม่ใช้เขาเรียกว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ซับซ้อนนะครับเนาะถ้าคุณไม่ไปทำงานที่มันยุ่งยากแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งคุณจะก้าวข้ามก้าวกระโดดก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันล้มมามันก็เจ็บนะครับเพราะว่าบางทีคุณ ไม่มีความรู้ ในบางงานผมเห็นบางคนนะไม่มีความรู้ในบางงานแล้วดันไปรับงานนั้นมาแล้วรู้ไหมครับมันไปทำงานให้เขาเสียหายอย่างเช่นคุณไม่มีความรู้เรื่องระบบสปริงเกอร์แต่คุณรับงานวางระบบสปริงเกอร์เนี่ยซึ่งเวลาคุณได้งานมาคุณก็เอางานของคุณนะครับไป sub ต่อให้คนอื่นนะครับซึ่งโอ้โหผมสงสารเจ้าของบ้านนะซึ่ง ทำออกมาแล้วทำไม่ดีให้เขาอีกแล้วมีปัญหาเรื่องเงินพอเงินมันไหลต่อหลายทอดมันมักจะมีปัญหาซึ่งผมสงสารเจ้าของบ้านนะถ้าเจอแบบนี้ครับเพราะว่า บางคนวางระบบสปริงเกอร์ไม่มีความรู้ตั้งแต่รับงานแต่รู้ว่าขอรับไว้ก่อนนะครับพอวางสปริงเกอร์ให้เขาผมเคยไปเจอเจ้าของบ้านหลายคนเขาเจอนะ โอ้เขาแบบเสียใจมากเลยครับวางระบบสปริงเกอร์ไม่มีความรู้เลยนะครับท่อ4หุ่นสามารถนะครับติดตั้งหัวสปริงเกอร์ได้เป็น10หัวเนี่ยโอ้โหแค่คิดก็ผิดแล้วนะครับดังนั้นแม้กระทั่งนักจัดสวนแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของบ้านนะผมก็ให้คิดอย่างละเอียดคิดให้นานแล้วก็เตือนเจ้าของบ้านนะครับเวลาคุณจะจ้างใครคุณอย่าเอาตัวเลขและเงินเป็นที่ตั้งนะครับผมก็มักจะเจอ คนที่แบบคิดเอาเงินไว้ก่อนถามเจ้านี้เจ้านี้คิดกี่บาทเจ้านี้คิดกี่บาทเอามาเทียบราคาเดียวถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะคุณคิดสั้นผมจะบอกให้เพราะอะไรรู้ไหมครับงานพวกนี้มันเป็นงานฝีมือนะครับงานฝีมือคุณต้องดูฝีมือดูความรับผิดชอบดูโปรไฟล์เขาดูการทำงานเขาว่าเขามีประวัติมีผลงานเข้ามายังไงนะครับถ้าคุณไปดูแต่ราคาว่าเจ้านี้ปูหญ้าให้ฉัน100 บาทเจ้านี้เอา60 บาทอันนี้ถูกกว่าเอานี่เลยถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณระวังนะครับคุณจะได้งานที่ไม่ดีนะครับ และนะครับบางคนนะครับไปเปรียบเทียบราคาอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูไส้ในของงานว่า detail งานที่เขาทำมันต่างกันยังไงนะครับอย่างเช่น น้ำตก กว้างกี่เมตรคนกี่เมตรคุณคิดกี่บาทคุณคิดกี่บาท คุณยังไม่ดูไม่รู้เลยว่าที่เขาบรรยายมาว่าข้างในนั้นนะครับของงานน้ำตกนั้นมันมีเหล็กนะครับมีโครงสร้างของคอนกรีตขั้นตอนในการทำเขาทำแน่นหนาทำโครงสร้างดีไหมทำดีหรือเปล่าคุณยังไม่รู้พวกนี้คุณเอาราคาไปที่ตั้งอันนี้คุณก็อันตรายนะครับอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ และย้อนกลับมาที่นะครับสำหรับคนที่ถามว่ารับจัดสวนลงทุนเยอะไหมครับก็ถ้าคุณสตาร์ทจากงานเล็กๆของคุณไปก่อนมันก็ไม่เยอะนะครับก็ทำได้เลยนะครับและถ้า คุณยังไม่รู้ว่าจะต้องรับงานจัดสวนยังไงนะครับขั้นตอนการจัดสวนยังไงครับให้คุณเป็นโรงเรียนคอร์สของอาจารย์กอล์ฟซะนะครับ <laughs> ขายคอร์สตัวเองเลยนะครับ โอเคนะครับ